แอบหายไปไหนกันหมดนะเราไปดูกัน เฮ้ยทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ
กิน
กิน ไหนบอกลดความอ้วนไง แม่อุตส่าห์บอก
ขอไปฉี่ก่อนนะ
แม่บอกประกาศว่ายูจะลดความอ้วน ว้า
ไปฉี่ก่อน
วายโยทำอะไรอะ
เห็นดอกมะ
วาย วาย
เฮ้ยเรียกตีแม่จะไปเอาใบไม้
ยุไปเล่นหมากฮอตยุไปเล่นหมากฮอตกัน
มันก็ห้อยมาแต่มันตัดไปกันหน่อย
เล่นหมากอะไรดีฮอต ไม่อยากเขาเตรียมมาทุกหมาก หมากฮอต
อะไรนะ
หมากฮอตยุไป
ยูเขาลดความอ้วนอยู่นะเขากินอยู่นะแมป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 นะ
ฮอตหมักข้ามมาหมักเก็บ หมักลุก
ไปเลยเหรอ
บายบาย
บายบาย แล้วยุเริ่มจะไปปวดแล้วค่ะไม่ได้ไปช่วยนะคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เขาไปหลังบ้านมาตอนนี้เขาจะช่วยแล้ว เขาจะช่วยหรือเขาจะป่วนนะทุกคนดูนะ นู่นดูตัวนู้นเล่นหมากฮอตอยู่ค่ะ เฮ้ยมันจะพับเรืออะไรแล้วมันไปตอง
มันทำได้
ไม่ได้ต้องไปช่วยแม่ใหญ่ตรงนู้นนู้น
ก็ได้
ข้าวเหนียวแช่น้ำร้อน แช่ไว้ก่อน ซ้อมไว้อายุใหญ่ๆ
คนดูเขาทำอะไรกันนี่ เตรียมแล้วเขาเตรียมกันแล้วทุกคน เขาทำ <laughs> เขาทำ
ตอกไม่ได้แช่นะ
ข้าวต้ม อะไรไม่รู้ดู เอาทุกคนดูดูน้องดูน้องทำเอ้ยสุดยอดคล้ายๆแล้ว
เออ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 ใกล้แล้วใกล้
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วยุเอาแล้ว ยุต้องจับมุมนิดนึงแล้วก็ฟับ
แบบนี้
มันข้าวมันจะไหลไปข้างนอกดู พี่ยุทำถูกแล้วเนี่ยพี่ยุทำถูกแล้วแต่มันแตกไปหมดแล้วเนี่ย
แม่ไปทำวุ้นให้หน่อย
เสร็จแล้ว แตกหมดแล้วลูกเอ้ย
สองนาที
แป๊บนึง นี่พับอย่างนี้แล้วใช่ไหมลูกแล้วก็ดันนิ้วชี้หนูเนี่ยดันข้างในแล้วก็
อ๋อ
ดูโยดูว่าถูกเปล่า
นิ้วกลางมือ
ไอ้
เอางี้
อ๋อแกอ๋อแก
งี้อ๋อแกนะ
อ๋อแกเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลลงไหลลง
นี่ใช่ไหมไม่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
เอาแล้วเดี๋ยวเตรียมไหลแล้ว
ไม่ใหญ่
ฮะ
ไม่ใหญ่ อันนี้คือ
เออหนูตั้งอย่างแม่นี่นี่ตั้งไปข้างหน้านี่
นิ้วกลางดัน
ไม่ใหญ่อันนี้คือได้แม่
เออ
นี่นิ้วกลางดัน
นี่หนูไป
เอาไปเป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ใหญ่ ไอ้บริมันขาด
ไม่ใหญ่อย่างนี้เหรอ
โอ้ย
ไม่ใหญ่
เออเออเอออย่างนี้แหละถูกแล้ว
ด้านนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละคน เอาแล้วไอ้ตัวนี้เตรียมตักแล้ว
ไม่ต้องเยอะ
ตักพับ
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็ไงอะลืมแล้ว
แล้วก็ห่อไงห่อ
ไม่ใหญ่ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ฮะ แล้วมัน
อะไรวะเนี่ยนี่คือเสร็จแล้วไงนะ
ก็มันทำหัวแล้วแล้วหัวไปไหนทำนมแล้วนมหายไปแล้วปากินปินมาก นี่หนึ่ง
งั้นหนูช่วยตักข้าวอย่างเดียวก็ได้
เริ่มเริ่มท้อ เสียงเริ่มท้อ
ข้าวมันก็เก็บ
เริ่มท้อแล้ว
เริ่มเค็มละ
ข้าวเค็มมากทุกคน
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ หนูเอาชิ้นนี้ชิ้นเล็กนี่ลูกอันนั้นมันใหญ่มันก็เสียดายไงเดี๋ยวมันจะไม่พอ วางไว้อย่างนี้
แควแล้วก็ตักข้าวเยอะ
เออ
เฮ้ยมันเป็นไรแล้ว
ฮะ
โอ้ย
ของหนูก็แบนแต่แต่
ประมาณนี้
แม่ดูนี่ ชงกระบอก
โอ้โห
โอ้โห ดูดูไปดูกันทุกคนดูอันที่เสร็จแล้วนะฝีมือเด็กมีไหมนะไม่มีเลย
เนี่ยของโยเนี่ยแบนแต่แต่เนี่ย มัดไปเถอะ แบนแต่แต่เนี่ย
ของยูว่าของโอ้ยโย แกจะทำอะไรวะนั่นทุกคน ดูโอ้โห ดูตักข้าวสิ
ยูบอกว่าจะตักข้าว
อ๋อยูเขาจะลดน้ำหนักลูก
ไม่ใหญ่อะ
วางก่อนวางก่อนทำไม
โอ้
โอ้
โอ้ย
เขายังไงวะ
ไม่ไหวเออพับยังไงวะ <laughs> ข้าวดูข้าวแน่นขนาดนั้นถามว่าพับยังไงวะแกห่อเป็นไอ้นี่เลยไหมข้าวห่อใบบัว
เอาไหมแม่ห่อให้ไหม
ขอเอาไปเล่นอันนึง
ตักข้าว
ไปแล้วทุกคนวงแตกแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูตอนเสร็จแล้วดีกว่าว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงนะคะทุกคน มาลองกันมาลองกันโย ไงโย เขาห่อไงวะโย
พี่หมา
อืมทะลึ่งแล้วลูก
พี่หมา
เละไปหมดเลยเนี่ยไม่ใหญ่เนี่ย
มันน่าจะใส่เยอะกว่านี้ได้ใช่ปะ
มันส่วนมากแค่นั้นแต่ไม่กล้วยมีไส้ไงแต่เราไม่มีไส้เรามีแต่ข้าวเหนียว พอใหญ่ว่าให้เอามันเอามันไม่ใส่แม่ กินแต่ข้าวเหนียวนี่เนี่ย
หัวท้ายไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน แค่ไข่ของเด็กแล้วกัน
ไปกินคนเดียวล่ะ
อะไรลูก มาม่าเหรอ กินไปเถอะกินได้กินเลย ต้มไอ้กันก็อยู่นะหิวยัง
อะไร
ตักข้าวตักต้มกินเนี่ยต้มกุ้งอ่ะ
หนูกินกุ้งหมดแล้วหนูเหลือแค่ต้ม
ไม่ใช่มันมีในหม้ออีกไงลูก
ก็หนูอยากกินกุ้ง
เออก็ในหม้อมีเอ๊ะไหนวะ
เหมือนจะได้เนาะ
เออต้องสวยสัก กินป่ะลูก
กินดิเขาจะไม่กิน
โอเคเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวมัดนี้เสร็จก่อน ยังไม่ทำนมเลยจะไปมัดแล้วไหมล่ะใจ มันจิ๋วทำไม่ได้หรอกแม่ใจร้อน
หม้อไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย แป๊บนึงไปแล้วลูกโอ้ยขาไม่ต้อง
โยแป๊บนึง
ขามีแต่ข้าวงานนี้งานใหญ่เดี๋ยวก็ดูเก็บกวาดเละเทะหมด เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยใส่เนี่ย
ลุกไปขึ้น
ใส่ส่วนนี้
โอ้ย
อ่ะบอกว่าใส่
พอได้นะทุกคนดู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 สภาพ
เอาโยมา ข้าวเดี๋ยวตักใส่ถ้วย
ให้กินความ
โอ้โห
ตัวมา
ดูสภาพนะคะ
ว่าไปมา
อือหือ ให้ลองมัดสิ
ไหนได้กินหอม
ยู ยูกินข้าวกับน้องไหมลูก
หอม กินข้าวอะไรครับ
ก็ข้าวต้มมาเช้านี่เนี่ยต้มกุ้ง
ข้าวต้มปลาวาฬหนูเอาแต่กุ้งอย่างเดียวกุ้งต้มหนูเอากุ้งต้ม
โอ้โห กุ้งมีกี่ตัววะเนี่ย สามตัว ต้มใหม่นะลูกแม่ต้มให้ใหม่นะ
ลูกกินหนึ่งตัวลูกกินสองตัว
เออเอาน้ำราดไปก่อน
ลูกกินหนึ่งตัวลูกกิน
แบ่งกัน
สองตัว
เออมันมีอีกแม่ยังไม่ได้แกะปอกมันเนี่ยกุ้งอ่ะ
มีความหอมกันไหนไหน ฮู้
อ่ะกุ้งอยู่ในเนี้ยมานั่งกินข้าวในนี้ก็ได้กินกันในนี้ก็ได้จะได้เละทีเดียว
อืมดูสภาพ พอได้อยู่ไหมอ่ะ
นี้แต่ยังไม่ได้แกะ
ไม่ได้ห่อนานหลายปี
ช่วยแกะได้ไหม
ได้เวลา นึ่งกันแล้วทุกคน นี่ นี่ โอ้โห ดูรูปร่าง คนพี่ยูเขาจะมาชิมฝีมือของตัวเองแล้วนะ
นี่ของไม่ใหญ่ไม่รู้
ข้าวต้มมัด แกะได้ไหมนะแกะไม่เป็นครับห่อไปเอามา
เดี๋ยวของไม่ใหญ่เปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
อะไรลูกเออเออเอาเถอะเอาเถอะ
รสชาติ
ค่อยๆแกะดีๆระวังร่วง
รสชาติต้องดู
จืดดั้งเดิม
ไง
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
แต่ว่าจืดหน่อย
โอเคโอเคสุดยอดเขาบอกอร่อยอยู่แต่จืดหน่อย โอเคค่ะ
ก็เพิ่ม
เพิ่มอะไรดีคะ
เพิ่มน้ำตาล
โอเค
น้ำตาลไม่ก็น้ำกะทิ
อ่ะน้ำตาลกับน้ำกะทิโอเค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผอมเกินไปเนาะโอเคครับบ๊ายบายฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะครับ